นางแบบที่จะส่งมาให้อ่ะถึงไหนแล้วอ่ะแนทไหนแนทว่างไหมแนทอ่ะมีผัวเลี้ยงไปแล้วเหรอ
ใหญ่กว่าน้องแนท แซดกับวิยาบิหน้าฉีกกว่าซาซิมิ ไอ้กัน ครับมึงรังเกียจอะไรวะไอ้โอมึงไซส์เขาให้เต็มๆแต่น้องเขาตั้งใจเล่นอยู่แล้วแต่หน้ามึงก็ออกหื่นกามหน่อย นั่นไงนั่นไง โอ้โหเผลอแป๊บเดียวไปเหยียบขี้มาแล้วแต่เราต้องมีอารมณ์เอาได้จังหวะ ไม่ต้องร้องนิ้วพี่เองกล้องแทนมาพอบอกฉีกทุเรียนปั๊บ action นี่ฉีกทุเรียนซื้อมานานแล้วทุเรียนมีกลิ่นนะเว้ยไอ้อาร์ตสั่งขนาดพ่อแล้วกำลังได้ feel
ผมไม่ได้สั่ง
แล้วใครวะ
ผมเอง ผมร้อยตำรวจโทสุวิทย์จากกองปราบปราม
แล้วแปะมาไหมอ่ะ
แต่พ่อมังซีจ่าแองเมาลั่วจากซัวเถาเป็นหน่วยเฉพาะกิจมาช่วยงานที่นี่พวกเรื่องกำลังทำอะไรกันอยู่
ผมก็ถ่ายหนังธรรมดาเองนะฮะขวัญเลียมไงครับ
กูเห็นตั้งแต่ดูกนิ้วโป้แกนแล้วก็ใส่ซอกเข้าไปแล้วก็ไปฉีกทุเรียนมึงยังบอกว่าทุเรียนนี้สงสัยเอาไว้นั่งแล้วมีกิ่ง หรืออีกแล้วอ่ะ
ครับ
มาทำไมอ่ะ
มามอบตัวครับ
แล้วทำอะไรผิดอ่ะ
เอาหมูในเล้าเป็ดครับ
โอ้โหเอาหมูอย่างเดียวอ่ะ
เป็ดด้วยครับ เห็นมันร้องก็สงสารมันเลยจัดให้มันดอก
มึงนี่เองไอ้พวกยัดเปียดเนี่ย
ว้าวผู้กำกับหนังโป๊ไม่ว่าจะเป็นจอห์นแว่นทาคาชิแสงตะวัน ไอ้หนุ่มผมยาว แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ฉายาเพื่อนๆเรียกผมว่าปืด
ปืนบางละจัน
ไม่ใช่ปืดบางละมุง
โอ้พี่ขายข้าวหลามด้วยเหรอครับ
ของพี่นี่ที่ดังเกลียวกราวแล้วก็ลงหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยดอกทองสีส้ม
อุ้ยเขามีแต่ดอกส้มสีทอง
ไอ้น้องไปเลียนแบบเขาทำไมเล่าล่าสุดที่กำลังทำอยู่70 กว่าล้าน
เรื่องอะไรครับพี่
น้ำตาลแพง
เขามีแต่น้ำตาลแดง
ที่เราคู่แข่งกันก็สอบเดียวถ่ายทั้งเรื่อง
มาจ้าเฮียนอกให้คงรักกันชอบกัน
เอ้ยอย่าพูดคำว่ารักกันดิคะหนูว่ามีเจ้าของหัวใจแล้วเราคงไปไม่ได้หรอก
หรือจะรอจนกว่าหนูจะเลิกกับมัน ไปกับเฮียไหม
ไปไหนคะ
เดี๋ยวเฮียพาไปกินตับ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 
กูหาเงินแทบตายมึงกลับมีชู้สวมเขาให้กูเหรอ
ไม่ใช่คาราบาวนะจะมาจวมเขาอะพี่ไม่ภูมิใจเหรอจะได้มีเจ้าใหม่ๆมาเสนอพี่
ไทยนั่งได้ขี่รถวะ
กี่เลิฟกี่เลิฟพ่อมึงเหรอตอนนี้กูอยู่โรงพัก
โรงพักไปหาพ่อมึงเหรอ
คือตอนนี้ผมถูกตำรวจจับอยู่ที่โรงพัก
ฮะถูกจับแค่นี้นะ
อ้าว
อุตส่าห์หนีจากแอฟริกามาอยู่ประเทศไทยจะได้มาทำมาหาแดกไอ้เหี้ยนี่จะให้กูโดนอีกโอ้ซวยเลย
นี่ถ้าเป็นสัวเถานะ มึงโดนประหารชีวิต
แน่จริงมึงก็ขับไปชัวเถาทุกวะ
กูต้องเอามึงเข้าโทษซะก่อนมึงจำคำพูดกูไว้
<laughs> จ้า แล้วเจอกันที่ศาลเคยไปไหมศาลไข่ฟงอ่ะ
ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้วสังไข่ฟองมาอยู่แถวบ้านกูจังเจ้านี่ซีกูหวังเฉามาหังนี่เพื่อนกูเป่าบุงจิ้งนี่เบียดกันมาสมัยนั้นกูเกือบได้เป็นผู้ว่าแล้วถ้าเป่าบุงจิ้งไม่ได้เป็นสักกล่อง มึงเจอกูแน่
โถ่ไอ้ควายมึงเกิดทันนะปะบุญจิ้น
เพราะพวกลือเนี่ยว่าถึงไม่ได้กลับโซ่เถาถึงไม่ได้เห็นหน้าเห็นลูกเมียเลย
มีเบียร์ด้วยเหรอ
หล่อๆอย่างนี้จะเหลือ
ได้เหี้ยใครก็จะเอา
ชีวิตกูจะให้อยู่ชักว่าวตลกยังไงมีลูกเมียไงก็มาจับปะตุ้ย
จ้า เยอะไปละ